สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเนิร์ดนะคะ เนิร์ด GUN AUTO ค่ะ วันนี้นะคะเนิร์ดจะมาแนะนำนี่เลยค่ะ Toyota Fortuner 2.4V ปี 2018 คันนี้เลยค่ะ เป็นรถยนต์อเนกประสงค์ที่รูปลักษณ์ภายนอกดูบึกบึนสปอร์ตไม่เหมือนใครนะคะ คันนี้นะคะเริ่มที่ไฟหน้าของเขานะคะ จะเป็นหลอด LED มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้วย นะคะ เท่านั้นยังไม่พอยังเป็นล้อแม็กอัลลอยที่มา จากโรงงานด้วยนะคะ คันนี้คือของ Toyota แท้เลย ค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นไฟเลี้ยวนะคะ เป็นหลอด LED เช่นกัน แล้วก็เป็นสีเดียวกับตัวรถด้วย นะคะ เรามาดูฝาท้ายกันค่ะ อันนี้นะคะเรียกได้ว่าพิเศษมากๆ เพราะว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรขับ 2 ก็คือ 2WD นั่นเอง อันนี้นะคะ Fortuner อ่ะ สามารถเปิดอัตโนมัติได้เลยเพียงแค่ใช้ปลายนิ้วกดค้างไว้นับ 1-2 คือเด้งขึ้นเลยนะคะ ดูพิเศษมากๆ เท่านั้นยังไม่พอภายในของเขานะคะ ตัวเบาะยังสามารถพับเก็บและก็บรรจุของได้ด้วย เรียกได้ว่าเป็นรถ SUV ที่ตอบโจทย์กับทุกครอบครัวที่มีสมาชิกค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ เรามาดูภายในกันค่ะ ว้าว ข้างในนะคะดูค่อนข้างเรียบหรูก็เก๋นะคะ แล้วก็ดูโฉบเฉี่ยวดูสปอร์ตตามสไตล์ของ Fortuner นะคะ ตัวกุญแจจะเป็นกุญแจ keyless รีโมทอย่างนี้นะคะ ก็แค่เป็นปุ่ม push start ด้วยนะคะลูกค้า เหยียบเบรกกดปุ่ม push start ตัวรถของเขาก็จะสามารถสตาร์ทได้เลยอัตโนมัติ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ยังมีจอ Android นะคะที่สามารถ เชื่อมต่อกับระบบบลูทูธของโทรศัพท์ได้ด้วย ก็เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงจากพวงมาลัยโดยที่ไม่ต้องละสายตาจากถนนได้เลยนะคะ คันนี้เนี่ย เรียกได้ว่าค่อนข้างคุ้มค่ากันเลยทีเดียวสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาทางเนิร์ดได้ค่ะ โทรมาที่เบอร์ 0648751561 นะคะ โอเค เดี๋ยวพาไปดูตัวรถข้างนอกอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะสำหรับ Toyota Fortuner 2.4V ปี 2018 คันนี้นะคะ เนิร์ดให้ราคาพิเศษสำหรับที่มาจากคลิปเนิร์ดนะคะ ราคาเนิร์ดเปิดอยู่ที่ 929,000 บาทเท่านั้น 929,000 บาทเฉพาะคลิปเนิร์ดนะคะ ใครที่สนใจนะคะก็สามารถติดต่อเข้ามาที่เบอร์ 0648751561 นะคะ หรือทักเข้ามาใน inbox เพจ GUN AUTO ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้เนิร์ดขอลาไปก่อน รอติดตามคลิปหน้านะคะ ว่าเนิร์ดจะมากับรถคันไหน ขอบคุณมากค่ะ